ผมก็เพิ่งได้ดูแบบสดๆร้อนๆเลยนะ เมื่อกี้นี้เองนะครับผม สำหรับ Wakanda Forever นะ Black Panther ภาคที่ 2 นั่นเองครับ เนื้อเรื่อง คร่าวๆคร่าวๆนะ ก็คือว่า หลังจากกษัตริย์ทีชาร่าตายนะครับ ก็คือแกนี่ หลายคนก็อาจจะรู้มาแล้วก็คือว่าแกป่วยตาย ไม่บอกโลกด้วยว่าเป็นโรคอะไรตาย แต่ว่าแกป่วยตายนะครับ แล้วคราวนี้เหมือนกับว่า เมือง จะต้องไปเผชิญกับมหาอำนาจใหม่ ก็คือชาว พวกของเนมอร์นะครับ ชาวแอสเท็ก ซึ่งคราวนี้นะ หลังจากที่ผมได้ดูจบไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่า ดูผ่านไปหลายวันคนก็ยังเยอะอยู่นะ อันนี้วันเสาร์ด้วย มันเป็นวันเสาร์แรกนะครับ ของทาง Wakanda Forever นะ คน เยอะแต่ว่า ผมไม่เคยเห็นหนังมาเวลนะตั้งแต่สไปเดอร์แมนเลยนะ แบบเยอะ เยอะแบบเต็มโรงเลยแบบไม่มีที่นั่งเลยนะ แบบไม่ถึงขนาดนั้น เรื่องนี้ก็เช่นกันครับ ทั้ง Doctor Strange กับ Wakanda Forever คนก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดระดับสไปเดอร์แมน นะ พอได้ดูเสร็จปุ๊บ ฉากแรกนี่ฉากไอเปิดตัวหนังมาเวลอ่ะ มันจะมีขึ้นรูปใช่ไหมเป็นโลโก้ มาเวล ซึ่งเขาก็เอาแชดวิกบอสแมนเนี่ย มาเป็นโลโก้ แบบเฮ้ยนี่ฉายเห็นแชดวิกบอสแมนแล้ว มันไม่มีเสียงเลยเว้ย แบบเสียงไม่มี ซึ่งผมนะ คิดว่าอู้นี่น่าจะเป็นฉากที่เศร้าที่สุดในทั้งเรื่องแล้ว จริงๆมันมีฉากเศร้าหลายฉากนะครับในเรื่องนี้ แต่ว่า ฉากนี้น่าจะเศร้าที่สุดแล้วนะครับ ก็คือว่าผมได้มีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาไปดูมาก่อน เขาก็ ไม่ได้ spoil หรอก แต่ผมถามเขาว่า เอ้ย ภาคนี้ ดีเท่าภาคแรกไหม เขาก็บอกว่า มันก็ ไม่ได้ดีเท่าภาคแรก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่อินกับ Black Panther หญิงก็เป็นได้ แล้วผมก็ไปดูเว็บรีวิวหลายเว็บนะบอกว่า เฮ้ย ภาคนี้น่ะ การเมืองยิ่งกว่าภาคแรกอีก ผมก็เลย เฮ้ย มันจะเป็นการเมืองแบบที่ยิ่งกว่าชินก็อดซิลล่าเลย โอ้โห ขนาดนั้นเชียวนะ ยิ่งกว่าชินก็อดซิลล่าเลยนะ ถ้าเกิดใครดูชินก็อดซิลล่ามานะครับ จะรู้ว่าไอการเมืองในชินก็อดซิลล่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ซึ่งผมได้ดูปุ๊บดูจบ ผมบอกเลยนะครับ ไอที่การเมือง ยิ่งกว่าชินก็อดซิลล่าเนี่ยผมว่าอันนี้ราคาคุย อันนี้ราคาคุยจริงๆ ราคาคุยจริง ๆ แบบไม่ได้ใกล้เคียงชินก็อดซิลล่าเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ และการเมืองอันนี้นะครับ ผมยอมรับว่ามันเข้าใจง่ายกว่าภาคแรกนะ ภาคแรกนี่ หรืออาจจะเป็นเพราะเราดูในตอนนั้นด้วยนะ เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ เรื่องเกี่ยวกับประเด็นไอ้คนผิวสีอะไรพวกนี้เนี่ย สารภาพว่าดูภาคแรกแล้วไม่อิน แต่ ประเด็นการเมืองภาคนี้นะครับ ดู แล้วเข้าใจนะ แต่ก็ไม่อินเหมือนเดิม <laughs> จริงๆ ภาคแรกดูประเด็นการเมืองไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่อินภาคนี้ดูเข้าใจแต่ก็ไม่อินเหมือนเดิม นะครับแล้วประเด็นการเมืองเนี่ยมันไม่ได้เน้นเหมือนภาคแรกนะ ถือว่าเป็น หนังที่ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็น ไอ้หนังการเมืองแบบนี้เด็กจะดูได้ไหมผมบอกได้ครับเด็กดูได้ครับไอ้เรื่องนี้มันดูเข้าใจง่ายกว่าภาคแรกอีก แต่ว่าฉากต่อสู้ของมาเวลนี่รู้สึกว่า จะบอกว่างานเผามันก็ใช่นะผมว่ามันเป็นงานเผาไปหน่อยนะครับมันดูไม่ค่อยมันแบบแต่ก่อนแล้วแบบสำหรับผมนะครับสำหรับหนังมาเวลนะ เรื่อง ฉากต่อสู้นี่ผมว่ามันไม่ค่อยจะมันแล้วนะครับสำหรับมาเวล แล้วก็ หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เน้นที่ตรงนั้นก็ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื้อเรื่อง โอ้โห มันเดาง่ายถึงขนาดว่าเดาง่ายจริงๆครับเรื่องนี้เดาง่ายมากมาก มากจริงๆมากถึงขนาดที่ว่าผมเดาได้เลยว่าโอ้มันจะต้องมีฉากอย่างนี้เกิดขึ้นในคือ ไม่ได้เดาโครงเรื่องนะไม่ได้เดาโครงเรื่องแบบว่าเอ้ยหนังมันจะไปในทิศทางนี้อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้เดาฉากเลยฉากนี้มันจะต้องมาในอนาคตแน่แล้วมันก็มาจริงๆด้วยครับฉากนี้จะต้องมาฉากไอ้นี่มันจะต้องมาไอ้ฉากนี้มันจะต้องมาสุดท้าย มันเป็นเรื่องที่ผม ถ้าเกิดว่าใครดู ตอนแรก ดูไอ้ช่วงต้นเรื่องนะ แล้วสมมุติว่าดูช่วงต้นเรื่องไปสัก5นาที กลับบ้านออกจากโรงไปดูหนังตัวอย่างที่มันปล่อยออกมาทั้งหมด คุณก็จะรู้เนื้อเรื่องทั้งหมดในหนังเลย จริงๆจริงๆเพราะว่ามันเดาง่ายมากหนังมันเดาง่ายจริงๆเดาง่ายโคตรโคตร ถ้าเกิดวงเล็บ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครที่ดูหนังมาเยอะๆก็อาจจะเดาแบบได้ทั้งหมดเลยนะอ่ะแต่ว่าสำหรับผมก็คือหนังมันเดาง่าย แต่ว่าที่เราอยากจะดูนี่ความคาดหวังของ Wakanda Forever นะครับ ผม สารภาพว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะไปดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆไม่ได้คิดอะไรอื่นไกลไม่ได้คาดหวังว่าจะมีอันนู้นอันนี้ เลยผมคาดหวังแค่ว่าอยากดูเพื่อความบันเทิงและมันก็บันเทิงจริงๆครับมันก็หนุกดี นะครับ แล้วก็ มันหนุกนะไม่มีฉากน่าเบื่อผมว่ามันไม่ค่อยจะมีฉากน่าเบื่อสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามุกตลกที่ปล่อยออกมาในหนังนี่ผมว่ามันก็ปล่อยได้ดูแบบเว้ย มันดูแบบจริงจัง มันไม่ได้เหมือนกับทอที่แบบว่าฉากเศร้ามึงก็ยังจะปล่อยมุกอะไรเรื่อยเปื่อยนะไอ้นั่นนะ Thor Love and Thunder ไร้สาระเรื่องนั้นนะ แต่เรื่องนี้ถือว่า ดีมุกตลกมาช่วงจังหวะเหมาะถือว่าเป็นหนังที่ดี นะครับเต็ม10ผมให้ไปเลยครับ8เต็ม10นะครับ หักไป1คะแนนไอหักไป2คะแนนเนื่องจากเนื้อเรื่องเดาง่าย2 1และ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผมที่หักไปก็คือฉากต่อสู้งานเผาไปหน่อยหักอีกหนึ่งให้8เต็ม10ครับผมสำหรับ Wakanda Forever ปอลอมี end credit ตัวหนึ่งนะ วงเล็บ ผมก็เดาได้ยัน end credit เลยนะอันนี้ไม่ได้คุยโม้อะไรทั้งสิ้นผมเดาได้จริงๆว่า end credit เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับอันนี้ทั้งที่ผมไม่เคยดูมาก่อนเลยนะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยครับแบบเว้ยกูก็คิดมาได้แบบนี้ตั้งแต่แรกมันจะต้องมีอย่างนี้แน่นอนชัวร์ แล้วมันก็เป็นจริงตามนั้น